Elsa.
อะไรนะ
Men jag vill ha Elsa, det står Elsa.
โอ้ให้ป๊าป๊าเอามาใส่ให้มาม่ายินซื่อบื้อ
Oj mamma, jag vill ha såna klänning. Jag, jag vill ha såna, såna klänningar.
อืมค่ะ ค่ะ
Jag, jag vill såna och såna
อ่ะ
och såna och så, såna har jag.
อยากได้สุดนางเนาะ นะ
Och, så, och såna skor och såna skor. Och sen såna kudde.
โอเค เอาหมอนปอกหมอนแบบนั้นด้วยไอ้ชุดแบบนั้นด้วยเหรอคะ
Mm.
โอ้ยอินมากกับชุดนางฟ้าเนี่ยแม่นบ่
Och jag gjorde såna, såna, såna.
อืม อ่ะดูได้ป่ะถ้าไปนั่งดูตรงนี้ดูใกล้มากนั่งกินข้าวแล้วก็ดูตุนตุนไปพอแล้วนะแล้วกินข้าวด้วยนะโอเคเปล่านี่แหละพี่น้องนางไปย่างเล่นของผู้เดียวเจ้าของขึ้นบ้านไปทั้งห้องก็ ลงมาตาราง
Men jag vill ha det här.
เอาวางตรงนั้นแหละค่ะไม่เอาก็วางตรงนั้นไปแล้วจ้าทายให้ป้าปานาเบิ่งกันเวลาน้องหนูนาเล่นอยู่จังใดผู้เดียวห่างเทียอยากเพิ่นอยากเบิ่งคลิปอื่นๆต่างๆเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ